ป้าหนิงตาย
มาแล้วค่ะ ทุกคนวันนี้ Happy Birthday นะเจี๊ยบนะคะ
ลงมาน้ำได้ป้าหนิง
ไม่ต้องเขียนคิ้วเลย
นี่
เดี๋ยวหกอีกอ่ะ
น้องขนมจีนมาร้อง Happy Birthday ให้แม่หน่อยเร็ว
เดี๋ยวหกอีก
คุยยังเนี่ย
เอาเลยคะ หนูจะเอาอะไร
แก้วอยู่นี่นะแก้วอยู่ในถุง
อันนี้
ตรงนี้ข้างหน้าอันนั้นต้มยำ
อ๋อ อันนี้เผ็ดใช่ไหม
อันนั้นผู้ใหญ่
อันนี้ของผู้ใหญ่ โอ้โห มีผู้ใหญ่ด้วย อันนี้มีเด็กด้วยทุกคนโอ้น่ากินมากเลย
แซ่บเถอะวะ
โอ้โห โอ้โห ทุกคน
เด็กนั่งกิน
น่ากินมากเลย อันนี้ก็น่ากินมากเลยอ่ะ เดี๋ยวป้าหนิงต้องไปจัดอีกแล้วแหละไอ้อะไรนะหม้ออบอ่ะ
ไม่เคยเห็นแนน
หม้ออบ
อันนี้มัน
น้องโปรดจะกินน้ำอะไร
มันเป็นอย่างนั้นแหละไอ้
โปรดจะกินอะไร น้ำแดงหรือว่าน้ำส้ม
ก็เป็นตาหน้าหยิกจังเลยยาย
มาแล้ว
เออร้องจริงด้วย คนนะลูกคน
อะไร
คนน้องว่าเป็นผี
ใคร ไหน
น้องจะร้องซะงั้นอะ
ใครอะไร
จะออกเหรอเลขนั้นน่ะ ฮะ
ฝันแม่นมากเลยนะ คอยดูเถอะ ถ้าหวยออกนี่แบบ โอ้โอ้ป้าจะชนแล้ว อ้าวยาย
เอาไงเห็ดบอก
นั่งลง
อาจ้ายายทำเลย ให้เด็กๆ
ซอยเจ้าค่ะ
โอ้โหน้าเจี๊ยบแบบสุดยอดน้าเจี๊ยบมาอีกแล้วน้าเจี๊ยบทั้งหมดในกี่ถาดเนี่ยน้าเจี๊ยบแบ่งไว้กินด้วยนะ
นั่นหมูป่ะ
ไม่มู่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้กระกุ้ง
เออเออเออ
อื้อหือ
เอ้า
ไอ้รวยทำไรน่ะ
ขอบคุณค่ะด้วย
ใช่ไหมรวย
มานี่
เอา
ใจขอบคุณยัง
ไม่เนี่ยต้องเรียนอะไรให้นะ
Happy birthday ป้าหนิงหาน้ำหมดน้ำป้าหนิงนี่ไม่ให้อะไรทั้งนั้นไม่ให้ใคร
ขอบคุณค่ะป้าเจี๊ยบ Happy Birthday ป้าเจี๊ยบ
ทีนี้ร้องเพลงนะ
แล้วเต้นด้วย
ส่งต่อด้วยส่งต่อด้วยเอานี่ผ้าแล้วด้วย
Happy Happy Birthday Happy Happy Birthday
พี่ปุ๋ย
ได้ยังนี่ไงเชอเบล ยายเชอเบลยังไม่ได้
หลานยายที่หลังเลยลูก หลานยายนั่งมองอยู่
หลานยายอ่ะ
หลานยายหลานยายทีหลังเลย
พอใจเอาให้พี่เจเบล
พี่เชอเบล
งั้นเอากระดาษเราออกมาเถอะให้เด็กกระดาษทิชชู่
อุ้ยป้าหนิงก็เอามาอยู่นะ อยู่ในกล่องอะทิชชู่เปียกอะอยู่ในกระเป๋า ป้า
มือเดี๋ยวล้างกินเลย
ทิชชู่เปียกก็ได้
จะจิ้มไหมยาย
น้องแนนมันจะได้ไม่ติดมือ
เอาไหม
อันนี้
อ่า